ใช้รถโดยสารสาธารณะเพิ่มขึ้นร้อยละ 30 ค่ะ นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานำเจ้าหน้าที่ส่วนงานที่เกี่ยวข้องตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดพะเยาค่ะพร้อมกับมอบหน้ากากอนามัยและสเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับประชาชนที่มารอรถเพื่อที่จะเดินทางกลับหลังจากปีใหม่โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะและพนักงานขับรถก่อนออกเดินทางรวมทั้งตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในลมหายใจของพนักงานขับรถโดยสารทุกท่านค่ะก่อนที่จะนำรถออกจากสถานีขนส่งโดยพนักงานขับรถทุกคนนั้นแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์นี่คือมาตรการเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
นอกจากนี้ค่ะยังให้คำแนะนำแก่ผู้โดยสารบนรถโดยสารประจำทางห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถโดยสารขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนั้นนั่งคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเสียชีวิตพร้อมแนะนำอุปกรณ์ช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินด้วยค่ะ
ครับก็เป็นที่น่าดีใจนะครับเพราะว่าในช่วงของเทศกาลปีใหม่ 2565 เนี่ยนะครับก็พบว่าพี่น้องประชาชนใช้รถโดยสารสาธารณะเพิ่มขึ้นจากปี 2564 ร้อยละ 30 นะครับก็เป็นผลมาจากเทศกาลปีใหม่ 2565 มีการผ่อนคลายมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับทำให้ประชาชนก็มีการเดินทางมากขึ้นจากปีก่อนอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของการเดินทางโดยรถยนต์โดยสารสาธารณะผู้ประกอบการก็จะต้องมีการจัดมาตรการคัดกรองผู้โดยสารนะครับมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นรถ ผู้โดยสารก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าตลอดเวลาแล้วก็งดการรับประทานอาหารบนรถนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางเที่ยวกลับนั้นสำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยาก็ได้มีการจัดเตรียมรถเสริมนะครับเพื่อที่จะให้เพียงพอรองรับการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชนครับ